ก็จะเริ่มจังหวะช้านะคะไปหาจังหวะเร็ว แล้วก็จะมีการร้องประกอบเป็นภาษาไทยแสกด้วยนะคะ อ่ะ แต่โมไทยแขกเทวเกียกมาแต่แดนไกล อยู่บันไทยป้องให้ราไงยวนเงา ประเพณีเคยมีแสกสากถวยเจ้า หลังทอเอาแสกสากอวดถวยเหอน้อมโบให้โซยซอทอพันเทียนทูบดอกไม้ น้อมเท่าไร องค์วัวเจ้าจอมเจียกูรุกานข้าทอนอบน้อม และทอยอมพีชีพเพื่อเผ่าแทกไทย พร้อมกินเท่านาแรกโรย ตั้งแต่คองอยากนำเผ่าผักลาย ห้ามรัดรอยคนมึกน้อยลอดลำลอดราย ว่าตั้งเพียงได้อยู่ได้โคตรหลวนลำคาญ โดมแทกเจอใจพันสายเส้นลวดเดียวกิน โบสื่อสิ้นภาษาประเพณีนั้น พอเทวาช่วยรักษาซื้อเผ่าแรกมัน อยู่สุขสำราญเบ่งบานอยู่ตอยโลกาเบ่งบานอยู่ตอยโลกา ดมกินเฮานาแทกโร ตั้งแต่โค องยาน้ำเผาผักลาย ห้ามแรกน้อยทวนมึงน้อยลอดลำลอดใจ กว่าตั้งเพียงได้อยู่ได้โคตรหลัวลำคาญ โดมแทกเตอร์ไตรพันสายเส้นนวดเดียวกิน โบสื่อสิ้นภาษาประเพณีนั้น พระเทวาช่วยรักษาซื่อเผ่าแทกมัน อยู่สุขสำราญเบ่งบานอยู่ต่อยโลกา ก็จะเป็นจังหวะเร็วขึ้นนะคะ อ่ะ บุญนำทุนบุญลายนำลักลึกแดกมาคุ้มเซินนำบุญแดกบานเตอร่างสาวบ้านขึ้นอยู่จ้างดาวินหลุมมาลุ่มมา อะถุงบีซับโทบถุงบีกาถุงบีกาโคกพลอนไม่ปลาต่อยโลกลายมันบ่ได้ตุงท่าบ่เร่งไอมามาอุทุนแก อะอยู่พันทอร้องหลวงลองเจิดอยู่อ่างเดินพันทอพันทัวเด็กสาวเด็กบ่าวเสียงที่ผู้พี่นัวสวยกินห่วงห่วง ประเพณีไทยแท้ โอ้ อะ บุญนำทุนบุญลายนำลักลึกแตกมาคุ้มเซินนำบุญแตกบานเตอร่างสาวบ้านขึ้นอยู่จ้างลาวินหลุมมาลุ่มมา อะถุงบีซับโทบถุงบีกาถุงบีกาโทบร้อนไม่ปลาไก่โลกลายมันบ่ได้ตุงท่า อะอยู่พันทอร้องหลวงลองเสินอยู่อ่างเดินพันทอพันทัวเด็กสาวเด็กบ่าวเสียงที่ดูพี่นัวสวยกินห่วงห่วงประเพณีไทยแท้ โอ้
จังหวะเริ่มเร็วขึ้นแล้วครับ เร็วขึ้นเรื่อยๆ